สวัสดีค่ะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะช่วยคลายสะโพกนะคะท่าง่ายๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ จากการนั่งชันเข่านะคะ หายใจออกผ่อนคลายนะคะ เอา ขา ซ้ายเหมือนนั่งพับเพียบอะค่ะ เริ่มจากการนั่งพับเพียบเนาะ เอาเท้าซ้ายพับเข้ามาด้านในขาขวาพับไปด้านนอก เก็บหลังเท้าเข้ามาค่ะ มือวางที่พื้นด้านหลังค่ะ เอนไปค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกถ้าใครไหวนะคะ ค่อยๆวางข้อศอกลง ลดตัวไปด้านหลังแล้ววางข้อศอกลง ค่อยๆลงนะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าเริ่มรู้สึกตึงที่หน้าขาขวาตึงที่กล้ามเนื้อข้างขวาแสดงว่าถูกแล้วนะคะ ถ้าใครไหวก็ค่อยๆวาง นอนลงไปค่ะ ใครไม่ได้ยกลำตัวขึ้นมาวางศอกไว้เหมือนเดิมนะคะ แขนวางไว้ข้างลำตัวนะคะ หรือยืดแขนไปด้านหน้าแล้วจับศอก ตรงข้างกันไว้นะคะ ใจค้างไว้ 5 4 3 2 1 ตอนนี้เราจะรู้สึกตึงที่บริเวณหน้าขาขวานะคะ แล้วเราค่อยๆยกลำตัวขึ้นมากลับค่ะ เราจะเปลี่ยนข้างนะคะ เก็บปลายเท้าเข้ามาใกล้ๆสะโพกเยอะๆนะคะ สังเกตความรู้สึกที่หลังส่วนล่างนะคะ สำหรับท่านี้นะคะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น หายใจออก วางมือไปด้านหลังค่ะ หันมือเข้าหาลำตัวนะคะ ตั้งศอกไว้นะคะ แล้วค่อยๆวาง ศอกลงนะคะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนข้างนะคะ ค้างไว้นิ่งแล้วถ้าไหวนะคะ ค่อยๆ เอนลำตัวลงนอนค่ะ แล้ววางแขนไว้ข้างลำตัวนะคะ ถ้าใครตึงมากแล้วก็วางแค่ ศอกไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครไปต่อได้ก็ค่อย นอนลงค่ะ นอนราบลงไป และที่สำคัญคืออย่าให้ หลังห่างจากพื้นมากนะคะ พยายามกดหลังเข้าหาแผ่นแมทนะคะ ตึงหน้าสะโพกนะคะ แขนงอข้างตัวได้หรือยืดขึ้นไปด้านบนจับ แขนฝั่งตรงข้ามจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามได้ลึกๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกคลายค้างไว้5 4 3 2 1ค่อยๆคลายนะคะ เราจะพลิกตัวไปทางขวานะคะนิดหนึ่งเท้าที่เหน็บอยู่ก็จะตั้งเข่าขึ้นค่ะ ตั้งเข่าแล้วค่อยๆพยุงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่า ท่าในวันนี้ทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ ถ้ายังลงในวันแรกๆยังลงไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ ค้างเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ อย่าฝืนตัวเองนะคะ เพราะถ้าอักเสบหรือบาดเจ็บมา จะไม่ได้ฝึกอีกหลายวันเลยไม่คุ้มกันนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ทำในทุกๆวันเดี๋ยวร่างกายจะสามารถ เข้าท่าได้ลึกขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ